สวัสดีค่ะ พบกับเฌอลีนเรดาห์อากาศสด จะมารายงานสภาพอากาศให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ ในวันที่ สองถึงห้า ตุลาคมเป็นต้นไป ฝนจะเริ่มลดน้อยลง แต่ยังคงมีฝนบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคกลาง ฝนยังไม่ขาดเม็ด ยังมีเป็นระยะระยะ ในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด ตุลาคม ฝนจะเพิ่มขึ้นบ้าง โดยเฉพาะบริเวณประเทศไทยตอนบน ภาคเหนือและภาคอีสาน จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่อ่อนกำลังลงจากพายุ ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนาม และสปป.ลาว บางส่วนอาจจะล้ำมาปกคลุมทั้งภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน ลมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นบ้าง ปลายช่วงตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม ฝนยังมีบางแห่ง เริ่มมีสัญญาณของลมเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้น บ่งชี้เริ่มจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมา แต่ช่วงนี้ยังเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดู ทิศทางลมแปรปรวน วันเดียวอาจมีทั้งฝน ทั้งอากาศเย็นตอนเช้า อากาศร้อนตอนกลางวันได้ ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับพายุดีเปรสชันในมหาสมุทรแปซิฟิก ทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนได้ เนื่องจากพายุนี้ยังอยู่ในทะเล จะเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือ ผ่านเกาะลูซอน ประเทศฟิลิปปินส์ ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน และจะเคลื่อนตัวไปทางเกาะไหหลำ และขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนตอนใต้ หรือประเทศเวียดนามตอนบน พายุนี้จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ยังไม่ควรตื่นตระหนก ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศเป็นระยะระยะ ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้ข้อมูลนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเฝ้าระวัง ติดตามสภาพอากาศ ไม่ตื่นตระหนกกับข่าวลือที่เกิดขึ้นในขณะนี้ สภาพอากาศภายในวันนี้ค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง สุโขทัย และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยรวมแล้วช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอยู่เนืองๆ เพราะใกล้จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว อาจจะมีอากาศเย็นตอนเช้า อากาศร้อนอบอ้าวตอนกลางวัน และมีฝนตกในช่วงเย็น ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และขอขอบคุณผู้ติดตามช่องเฌอลีนเรดาร์อากาศสดด้วยนะคะ หากเพื่อนๆพี่น้องต้องการรับข้อมูลข่าวสารต่อเนื่องตลอดทั้งวัน กดติดตามไว้นะคะ ทางช่องมีเรดาร์สดของสภาพอากาศในแต่ละช่วงเวลาของวัน ลงไว้ให้พี่น้องได้ทราบในวิดีโอสั้น ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ